การถ่ายทอดสดบน Facebook ทำอย่างไร สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนถ่ายทอดสดนะคะ มี request จากเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามว่าถ่ายทอดสดทำอย่างไร มาที่แอปพลิเคชัน Facebook ค่ะ เมื่อเข้ามาที่ Facebook แล้ว มาที่โปรไฟล์ของเรานะคะ ขีดสามขีดนี้ค่ะ เข้าไปที่ช่องของเราเลยค่ะ เมื่อเข้าไปที่ช่องแล้วนะคะ เลื่อนไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ จะเห็นว่าด้านล่างนะคะ มีคำว่าถ่ายทอดสดนะคะ กดไปที่ถ่ายทอดสดค่ะ จะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ จะเห็นว่ามีรายการนะคะ ด้านขวามือ อันแรกเขียนว่าปิดแฟลชนะคะ ถ้าเรากดตรงนี้จะเป็นเปิดแฟลชก็จะมีแสงสว่างขึ้นมานะคะ ตรงนี้เรียกว่าปิดไมโครโฟนนะคะ ถ้าเรากดแบบนี้ถือว่าปิดไมโครโฟนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงเรานะ ให้เรากดเปิดไมโครโฟนนะคะ ให้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นหมุนกล้องค่ะ ตอนนี้เราหมุนกล้องมาที่ที่หน้าเราแล้วนะคะ ถือว่าถูกต้องนะ จากนั้นนะคะ ต้องขออภัย <laughs> ในความกล้องบังนะคะ ไม่เป็นไรนะ สติกเกอร์ ใส่สติกเกอร์ก็ได้นะ แต่ปกติบ้านสวนไม่ใส่นะคะ เอฟเฟกต์ในกรณีที่หน้าสดนะคะ ไม่ผ่าน กดที่เอฟเฟกต์ค่ะ มันก็จะมีให้เลือกนะคะ บ้านสวนชอบใช้เอฟเฟกต์นี้นะคะ หน้าขาวใสวิ้งเลยนะ <laughs> นะคะ เมื่อเลือกเอฟเฟกต์แล้วมากดตรงนี้นะคะ จากนั้นก็มีเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งบ้านสวนก็ไม่ได้ใช้นะคะ สอนเฉพาะที่ใช้นะ แล้วก็เพิ่มข้อความ ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนถามมานะคะ ข้อความตัวที่เป็น เอ เอ นะคะ กดเข้าไป เขาก็จะให้พิมพ์นะคะ บ้านสวนจะพิมพ์ว่า Creator มือใหม่นะคะ พูดคุยกันค่ะนะคะ ตัวอักษรเป็นสีขาวนะคะ เวลาพื้นเราสีขาวนะคะ จะทำให้อ่านไม่เห็นนะ เราต้องมาเลือกพื้นนะคะ ตรงนี้กดพื้น นี่จะเป็นพื้น พื้นทึบนะคะ อันนี้จะเป็นไม่มีพื้นนะคะ กดแบบเลือกสีพื้น แล้วก็มาเลือกว่าจะเป็นพื้นขาว พื้นแดง พื้นอะไรให้มากดตัวนี้นะคะ มีเลือกพื้นเหลือง พื้นเหลืองมองไม่เห็น อ่ะ กดใหม่ มาเลือกพื้นสีแดง หรือสีอะไรแล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเลือกได้แล้วนะคะ กดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเรามาเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนมากบ้านสวนจะเลือกให้อยู่ตรงกลางสูงๆนะคะ ถ้าตัวอักษรใหญ่เกินไปนะคะ เราใช้มือบีบให้เล็กลงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่บังหน้าเรานะคะ เวลาเราไลฟ์นะ เมื่อได้ข้อความเรียบร้อย เมื่อได้ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกค่ะ แล้วก็กดที่แสดงเลยนะคะ จากนั้นให้แตะเพิ่มคำอธิบายนะคะ ตรงนี้คือจะเพิ่มหัวข้อเรื่องของเรานะคะ ครีเอเตอร์มือใหม่พูดคุยกันค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เรื่องอื่นก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะพูดในวันวันนั้นนะคะ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วกดที่เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเริ่มถ่ายทอดสดค่ะ กดที่ตัวนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักไดอารี่ของคนสวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ครีเอเตอร์มือใหม่พูดคุยกันนะคะ บ้านสวนกำลังจะอัดคลิปนะคะ เพื่อที่จะสอนการถ่ายทอดสดนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแวะทักทายพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ บ้านสวนก็จะทักทายประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ที่เห็นจะเขียนว่าสดนะคะ แล้วก็รูปดาวนี้หมายถึงว่ามีคนส่งดาวเรามาให้เท่าไหร่นะคะตอนนี้มีเข้ามาหนึ่งดวงตาก็คือหนึ่งคนนะคะ ซึ่งก็จะมีโปรไฟล์ขึ้นมาด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีความคิดเห็นจะปรากฏขึ้นตรงนี้นะคะตอนนี้นะคะก็แสดงว่ามีสี่ดวงตาแล้วนะคะ นี่เราก็จะดูว่ามีสี่ดวงตานะคะ แล้วก็มีโปรไฟล์ของคนเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลูกพาเที่ยวค่ะ เวลาเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณยุรีนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับดวงใจนะคะ ก็ใครส่งสติกเกอร์มาให้ก็จะเป็นดวงใจขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเคตอนนี้มีสิบดวงตาเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวโปรไฟล์เราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบวกนะคะ ว่าบวกเท่าไหร่จำนวนคนนะคะ บางคนนะคะอาจจะไม่ขึ้นนะคะ บางคนอาจจะไม่ขึ้นดวงตา หรืออาจจะไม่ขึ้นคอมเมนต์นะคะ คือมันแล้วแต่เครื่องเลยนะคะ <laughs> แล้วแต่เครื่องเลยนะคะ โอเค ตอนนี้บ้านสวนนะคะไลฟ์ไปได้กี่นาที เรามาดูตรงนี้นะคะ บ้านสวนไลฟ์ไปได้ สามจุดสองเก้า นะคะ นาทีนะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าเราไลฟ์ไปถึงชั่วโมงหรือยัง หรือไลฟ์ไปถึง สามสิบ หรือยัง มากดที่ตรงนี้นะคะ เราจะรู้เวลาที่เราไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆ คุณนิทัศน์ขอบคุณมากค่ะสำหรับดวงดาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้สิบดวงดาว เพื่อนๆดูนะคะ ถ้ามีคนส่งดาวให้เรานะคะ เราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ ด้านบน เขาจะเขียนว่าสิบดวงดาวแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใจฟูๆ มีกำลังใจทำคลิปเลย <laughs> นะคะ เวลากดเสร็จสิ้นก็มาที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเสร็จสิ้น แต่ก่อนอื่นบ้านสวนขออนุญาตอธิบายนะคะ ข้างล่างนะคะ เวลามีคนมาส่งคำขอที่จะเข้าร่วมแชทกับเราก็คือตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะเชิญคนเข้าร่วมแชทนะคะ บ้านสวนจะกดตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นว่ามีผู้ชมเท่าไหร่นะคะ มีใครบ้างนะคะ แล้วเราจะเชิญใคร ถ้าเราอยากเชิญคนร่วมแชท เช่น เชิญคุณรัฐนะคะ เชิญคุณธนพันธ์ หรือเชิญคุณวันเพ็ญร่วมแชทนะคะ เราก็กดเชิญ พอเรากดเชิญเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไปขึ้นที่หน้าจอของคนที่เราเชิญนะคะ ถ้าเขาคลิกยอมรับ เขาก็จะมาแชทกับเรานะคะ อันนี้บ้านสวนขออนุญาตนะคะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ หรือเพื่อนคนไหนที่จะเข้ามาร่วมแชทกับเรา เขาก็จะกดที่ตัวนี้ค่ะ แล้วเขาจะเรียกทางหน้าจอของเขาจะเขียนว่า ขอขอเข้าร่วมแชทนะคะ เขาใช้คำว่าอะไรนี่บ้านสวนจำไม่ได้ แต่ประมาณว่าขอเข้าร่วมแชท แล้วเขาจะมาขึ้นเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ เรา ก็กดเข้าไปดูนะคะว่าใครจะอยากเข้าร่วมแชทกับเรานะคะ แล้วเราก็กดยอมรับ เขาก็จะขึ้นมาแชทเป็นหน้าต่างที่สองกับเรานะคะนะคะ นี่คือตรงที่ตรงที่เป็นรูปหน้าคนแล้วเป็นสองหน้าเนี่ยค่ะก็คือการขอเชิญให้เขาเข้ามาแชทกับอขอยอมรับให้เขาร่วมแชทนะคะะเวลากดเสร็จสิ้นนะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ เสร็จสิ้น จากนั้นเครื่องก็จะประมวลผลมาที่หน้าจอนี้นะคะ เพื่อนต้องดูนะบรรทัดแรกเนี่ยเขาบอกว่าการแพร่ภาพสดของคุณจบแล้วนะคะ ความเป็นส่วนตัวสาธารณะการตั้งค่าการลบเขาเขียน สามสิบ วันเราต้องมาคลิกนะคะ ตรงนี้นะ ต้องคลิกนะ คลิกเรื่องนะคะ เขาจะถามว่าเราจะให้มีการเผยแพร่เนี่ยดูได้นานเท่าไหร่ เก็บไว้ สามสิบ วัน เก็บไว้ หก เดือน ไม่ลบตลอดไปนะคะ เราต้องเลือกไม่ลบตลอดไปนะ ตรงนี้ก็กำหนดเวลาถ่ายทอดสดอีกครั้งถัดไป ปกติบ้านสวนไม่ใช้นะคะ เพราะว่าเราไม่เราไม่มีเวลาที่แน่นอนนะคะ จากนั้นเขาก็ให้กดโพสต์เลย แต่ถ้าเพื่อนไม่พอใจในการถ่ายทอดวิดีโอครั้งนี้ เพื่อนอาจจะลบถังขยะไม่โพสต์ก็ได้นะคะ ก็กดที่ตรงนี้ แต่เราโพสต์เลยค่ะนะคะ เมื่อเราโพสต์เลยจะมาที่หน้าจอนี้นะคะ ว่าวิดีโอถ่ายทอดสดของคุณได้รับการโพสต์แล้ว และให้สร้างคลิปเรียวนะคะ เราก็กดสร้างคลิปเรียวพอกดสร้างคลิปเรียวนะคะ จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ อย่าตกใจนะคะ ให้กดไปที่ถัดไปค่ะ เครื่องกำลังประมวลผลนะคะ มาที่คลิปเรียวใหม่นะคะ ตรงนี้เราตั้งชื่อคลิปเรียวของเราเลยนะคะ ปกติแล้วบ้านสวนก็จะตั้งชื่อเป็นวันที่ที่เราไลฟ์นะคะนะคะ แต่ว่าคลิปเรียวเนี้ยมันจะมีความยาวแค่ เก้าสิบ วินาที บ้านสวนก็เลยจะตั้งชื่อเป็นอ่า Tyler นะคะ ไลฟ์ เพื่อนๆจะตั้งเป็นชื่อเอาตามสะดวกเลยนะ เอาตามชอบเลยนะคะ ที่ตรงกับคลิปของตัวเองนะคะ ครีเอเตอร์มือใหม่พูดคุยกันค่ะ เพื่อนจะพิมพ์เป็นคำอื่นก็ได้นะ อันนี้ส่วนมากบ้านสวนจะตั้งอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของช่องบ้านสวนนะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ ให้หน้าจอเต็ม แล้วก็กดแชร์คลิป Reels นะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังสร้างคลิป Reels นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอประมวลผลนะคะ เวลามันสร้างคลิป Reel เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะดังตึ้งนะคะ เรามาที่ช่องของเรานะคะ ขีดสามขีดไปที่ช่องของเรา จะพบว่าการแพร่ภาพสดได้โพสต์ลงไปแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นการแพร่ภาพสดมาดูตรงนี้นะคะ ได้แพร่ภาพสด อันนี้คือไลฟ์สดของบ้านสวนนะคะ ที่ไลฟ์สดไปสักครู่นะคะนะคะ ปกติพอบ้านสวนไลฟ์สดเสร็จแล้วนะคะ บ้านสวนมีเคล็ดลับก็คือกดถูกใจให้ตัวเองเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนะคะ กดถูกใจให้ตัวเองเสร็จแล้วก็จะแชร์นะคะ แชร์ไปที่ Story นะคะ เพราะว่าเพื่อนที่เขาดู Story ที่เขาชอบดู Story เนี่ย เมื่อเขาเข้ามาเห็นแล้วอะและเขารู้ว่าเราไลฟ์สดเรื่องอะไร เขาจะคลิกเข้ามาดูนะคะ เพื่อที่จะเก็บกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ พอเรากดแชร์แล้วเนี่ย มันจะมีคำว่า แชร์ไปยัง Story ของคุณแล้วนะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราลองมาเช็คดูว่าคลิป Reel ของเราประมวลภาพเสร็จหรือยังนะ อ่า เห็นว่า Reel เขาจะเขียนคำว่า Reel ตรงนี้นะคะ ชื่อเรื่องนะคะ อ่า trailer ไลฟ์สดวันที่เท่าไหร่ที่บ้านสวนตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้อ่าโพสต์ที่เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ แล้วเราก็จะได้ Reels นะคะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชมจนจบนะคะ นี่ก็เป็นการถ่ายทอดสดแล้วสร้างคลิป Reel หลังจากถ่ายทอดสดนะคะ ใครที่ยังทำไม่เป็นมาดูคลิปนี้นะ แล้วจะได้ทำเป็นนะคะ เราถ่ายทอดสดแล้วก็ได้เด้งไปที่คลิป Reel ด้วยนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ